สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูแก้วอีกครั้งกับบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละครั้งที่สอง เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรามาท่องสูตรคูณไปพร้อมๆกันแม่แปดนะคะนักเรียน แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก นักเรียนคะเวลาท่องสูตรคูณเนี่ยนักเรียนอย่ารีบ นะคะรีบแล้วบางทีเราท่องด้วยความเคยชิน แล้วตัวเลขมันไม่ถูกต้องนะคะนักเรียนแรกๆนักเรียนฝึกท่องสูตรคูณเนี่ยดูตัวเลขไปได้ไม่เป็นไร ขอให้นักเรียนท่องด้วยความถูกต้อง อย่ารีบท่องไปเฉยๆแล้วขาดความถูกต้องนะคะก็ขอฝากไปด้วยแม่เก้านะคะ เริ่มค่ะเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นร้อยแปดนักเรียนคะ การท่องสูตรคูณนะคะนักเรียนต้องท่องได้นะคะนักเรียนตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองและครูขอฝากแม่ยี่สิบห้าไว้ด้วยนะคะฝึกท่องบ่อยๆนะคะนักเรียนสูตรคูณจะช่วยให้เรา ช่วยในการคูณและช่วยในการหารให้มันง่ายขึ้นอย่าลืมนะคะนักเรียนฝึกท่องบ่อยๆ
ก่อนที่เราจะไปทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเรามาทวนกันอีกสักรอบนะคะนักเรียนเศษเกินหมายถึงเศษมากกว่าส่วน ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่นเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดนักเรียนเห็นไหมคะ เศษเจ็ดสิบแปดตัวเศษคือเจ็ดสิบแปดสีม่วงนะคะส่วนแปดมากกว่าแปดตัวนี้เราเรียกเศษเกินลองมาดูอีกตัวอย่างนะคะเศษสี่สิบห้าส่วนสิบห้าตัวนี้ตัวเศษก็ยังมากกว่าตัวส่วนนะคะตัวต่อไปเศษสามสิบเก้าส่วนสิบส เศษสามสิบเก้าส่วนสิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ วิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละค่ะ เราไปดูหลักการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง นำเศษตั้งหารด้วยส่วน ข้อที่สอง ผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มของจำนวนคละ ข้อสาม เศษของการหารจะเป็นเศษของจำนวนคละ ข้อสี่ ตัวหารคือตัวส่วนของจำนวนคละ เราไปลองทำกันเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบสามส่วนแปด นะคะ เศษสองร้อยห้าสิบสามส่วนแปด เราก็เอาสองร้อยห้าสิบสามเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ หารด้วยแปด แปดหารสองไม่ได้ก็เติมศูนย์ ต่อไปแปดหารยี่สิบห้า แปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือเศษ หนึ่ง ต่อไปแปด หนึ่ง แปดนะคะ สิบสามลบแปดเหลือเศษห้า เราก็ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ผลหารก็คือ สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ เอามาเป็นจำนวนเต็ม เศษตรงนี้ค่ะนักเรียน เศษห้า ตัวหารนะคะก็คือนำมาเป็นตัวส่วน เศษสาม เศษสองร้อยห้าสิบสามส่วนแปด ทำเป็นจำนวนคละก็จะได้ สามสิบเอ็ด เศษห้าส่วนแปด ลองมาดูกันอีกสักตัวอย่างนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ เศษสองร้อยห้าสิบหกส่วนเก้า นักเรียนก็เอาสองร้อยห้าสิบหกตั้งนะคะ หารด้วยเก้า ท่องสูตรคูณแม่เก้านะคะ เก้าหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ ต่อไป เก้าหารยี่สิบห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สามครั้งเกินใช่ไหมคะ ก็ได้แค่สองครั้ง เก้า สอง สิบแปด ห้าลบแปดไม่ได้ขอยืมนะคะนักเรียน ต่อไป สิบห้าลบแปด นักเรียนก็นับจากแปดไปถึงสิบห้า แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เจ็ดนะคะ ก็ชักหกลงมาถูกไหมคะ เก้าหารเจ็ดสิบหก นักเรียนท่องสูตรคูณแม่เก้าไปพร้อมกับครูเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ได้แปดครั้งนะคะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นักเรียนก็ลบมาเหลือสี่ สี่ตัวนี้ก็จะเป็นเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเศษสองร้ อยห้าสิบหก ส่วนเก้าทำเป็นจำนวนคละก็จะได้ ยี่สิบแปด เศษสี่ส่วนเก้านะคะ
ก็มาพบกับครูแก้วนะคะ ช่วงเก็บเล็กผสมน้อย วันนี้ครูแก้วมีเทคนิคดีๆมาฝาก เทคนิควันนี้ก็คือการบวกเลขสิบจำนวนเรียงกัน เรียงกันนะคะ เช่น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าและก็บวกสิบ มีสิบจำนวนใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนักเรียน ห้าสิบห้า เอ ห้าสิบห้านี่มันยังไงเนาะ ลองพิสูจน์นิดนึง สมมติว่าตรงนี้สิบแล้วถูกไหม สิบแล้ว เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบก็ยี่สิบ แปดบวกสองเป็นสิบก็สามสิบ เจ็ดบวกสามเป็นสิบก็สี่สิบ หกบวกสี่เป็นสิบก็ห้าสิบ แล้วก็ตรงกลางอีกห้าเป็นห้าสิบห้า แต่ทีเนี้ยนักเรียนไม่ใช่ว่าทุกตัวมันจะขึ้นแบบนี้หมดใช่ไหมคะ เวลาเราบวกก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันได้สิบนะคะ ทำไมเอ่ย ตรงนี้ ห้า หก กับ เก้า เป็นอีก ยี่สิบ เจ็ด กับ แปด เป็น สิบห้า แล้วตรงนี้อีก สิบ ก็เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อต่อไป ตรงนี้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบแปด บวก ยี่สิบเก้า บวก สามสิบ บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบสอง แล้วก็บวก สามสิบสาม ต้องเรียงกันนะคะนักเรียน ก็มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครูก็ได้คำตอบแล้ว สองร้อยแปดสิบห้า อืม ครูแก้วทำไมบวกเร็วนักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขเอานะคะ รวมกันได้ สองร้อยแปดสิบห้า ข้อต่อไปนะคะ ก็ตั้งแต่ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบห้า นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าร้อยห้า แก้วบวกเลขเก่งใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ เรามีเทคนิคดีๆนะคะ ถ้าเป็นเลขสิบจำนวนเรียงกันนักเรียนนับเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวนี้แหละค่ะคำตอบของเรานักเรียน ห้าสิบ แล้วก็เติมห้าไปข้างหลัง ได้คำตอบแล้วยังคะ ลองมาดูตัวนี้เหมือนกัน ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ตัวที่ห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบแปด แล้วเราก็เติมห้าลงไป เหมือนข้อแรกละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็เติม ห้า โอเคค่ะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ เดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างให้ดูสักข้อหนึ่ง นักเรียนก็จะได้คำตอบเลยนะคะ เช่น ตั้งแต่
เท่าไหร่ดี เจ็ดสิบแปดบวกเจ็ดสิบเก้าบวกแปดสิบบวกแปดสิบเอ็ดบวกแปดสิบสองบวกแปดสิบสามบวก สิบสี่บวกแปดสิบห้าบวกแปดสิบหกแล้วก็บวกแปดสิบเจ็ดนับก่อนครบสิบจำนวนหรือยังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวที่เท่าไหร่คะตัวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้อนี้ตอบ แปดร้อยยี่สิบห้าก็ขอฝากไว้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้ช่วยให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นค่ะ ทีนี้ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะคะนักเรียน เศษสามร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วน เจ็ด ครั้งนี้ครูอยากให้นักเรียนหารสั้นนะคะนักเรียนอยู่ชั้นป ห้า แล้วนักเรียนต้องหารสั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราหารสั้นไปพร้อมๆกับครูนะคะ การตั้งหารสั้นนะคะนักเรียนสามร้อยยี่สิบเจ็ด หารสั้นก็ตั้งหารลักษณะนี้นะคะนำตัวหารไว้ด้านนอก นักเรียนก็หารปกติเลยนักเรียนเอา นะคะ แม่เจ็ด ขอครูเปลี่ยนสีหน่อยนักเรียนจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนักเรียนนำแม่เจ็ดหารตัวแรกคือเลขสามนะคะเจ็ดหารสามไม่ได้นักเรียนเติมศูนย์ข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปหารสามไม่ได้นักเรียนยกสามมาใส่ตรงนี้ตัวเล็กๆนะคะ ต่อไปเจ็ดหารสามสิบสองนักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าเกินใช่ไหมคะนักเรียนก็ได้แค่สี่ครั้ง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ตรงนี้นักเรียนต้องไปทำในกระดาษทดนะคะ สามสิบสอง ลบยี่สิบแปด นักเรียนก็ สามยืมมาหนึ่งเหลือสอง สิบสองลบแปดก็เหลือสี่ตรงนี้เป็น สี่ใช่ไหมคะเหลือเศษสี่นักเรียนก็เอาสี่มาไว้ข้างหน้านี้ นะคะต่อไปเจ็ดหารสี่สิบเจ็ด ตะกี้เจ็ด ห้า สามสิบห้าแล้วใช่ไหมคะเจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเจ็ด เจ็ดเกินก็ได้แค่เจ็ด หก สี่สิบสองนักเรียนก็นำ สี่สิบเจ็ดครูลบตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะ นักเรียนก็นำ สี่สิบเจ็ด ลบสี่สิบสอง ลบแล้วก็เหลือห้า ตัวที่เหลือตรงนี้เราจะให้เป็นเศษนะคะ นักเรียนก็ได้ตรงนี้คือคำตอบนะคะ เศษสามร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ด นักเรียนทำเป็นจำนวนคละ นักเรียนก็นำตรงนี้ เป็นจำนวนเต็มนะคะ สี่สิบหก เศษเห็นไหมคะ เศษ เศษห้าส่วนก็คือตัวหารเลขเจ็ด ลองไปทำพร้อมกันอีกสักข้อค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน เศษเก้าร้อยสี่สิบหกส่วนห้า เรายังคงใช้วิธีหารสั้นนะคะนักเรียน ก็ได้เป็น เก้าร้อยสี่สิบหก หารห้า ห้าหารอะไรก่อนคะ หารเก้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ สองเกินก็ได้หนึ่งครั้ง นักเรียนนำ เก้าลบห้าเหลือสี่ นักเรียนยกเลขสี่มาใส่ข้างหน้าตรงนี้ ตัวเล็กๆนะคะ ต่อไปท่องแม่ห้าค่ะ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า เก้าครั้งเกินก็ได้แค่ แปดครั้ง นักเรียนก็ได้ สี่สิบสี่ลบสี่สิบ เหลือสี่ นักเรียนนำสี่มาไว้ข้างหน้าเลขหกนี้นะคะ ต่อไป ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ก็ได้เก้าครั้งใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำ สี่สิบหกลบสี่สิบห้า เหลือหนึ่ง ไม่มีตัวหารต่อแล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือจะกลายเป็นเศษนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เก้าร้อยสี่สิบหก ส่วนห้าทำเป็น จำนวนคละก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เศษหนึ่งส่วนห้า อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน เศษสามร้อยยี่สิบเก้า ส่วนหก ครูก็ตั้งหารสั้นนะคะ สามร้อยยี่สิบเก้าส่วนหก หกหารตัวแรกก่อนนะคะ หกหารสามไม่ได้ใส่ศูนย์ นักเรียนก็นำเลขสามมาใส่ นะคะ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ ได้แล้วนะคะ ห้าครั้ง สามสิบสองลบสามสิบก็เหลือสอง นักเรียนนำมาไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็ท่อง หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบห้าครั้งเกินใช่ไหมคะ ก็ได้สี่ หกสี่ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนนำยี่สิบเก้าลบยี่สิบสี่ก็เหลือเศษห้านะคะ ก็จะได้คำตอบ เศษสามร้อยยี่สิบเก้าส่วนหกทำเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่ เศษห้า ส่วนหก นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ เรื่องการท่องสูตรคูณ วันนี้ครูขอฝากการท่องสูตรคูณด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืม แม่สองถึงแม่สิบสองและแม่ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราไปท่องสูตรคูณแม่ยี่สิบห้าพร้อมกันนะคะ นักเรียนมาเริ่มท่องสูตรคูณแม่ยี่สิบห้าไปพร้อมกับครูนะคะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า แปด สองร้อย ยี่สิบห้า เก้า สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง สามร้อย นักเรียนอย่าลืมไปฝึกท่องนะคะ ครูมีสอบการท่องสูตรคูณรายบุคคลนะคะ แม่สองถึงแม่สิบสองและแม่ยี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านสำหรับครั้งนี้กันค่ะ สำหรับการบ้านครั้งนี้นะคะ นักเรียน ในชีตหน้าสามค่ะ ตอนที่หนึ่ง ครั้งที่แล้ว เราทำข้อหนึ่งถึงข้อสิบไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนหลายคนเก่งมากเลยนะคะ ทำได้ถูกต้องนะคะ สำหรับนักเรียนบางคนที่ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นักเรียนฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ การบ้านครั้งนี้ยังอีกห้าข้อนะคะ ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้านะคะ ครูก็ฝากด้วยการบ้านนะคะ นักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้ว ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ครูก็จะตอบให้ สำหรับใครที่มีคำถามหรือเรียนแล้วไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถถามคำถามเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะ ไม่ว่าการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ หรือเรื่องที่เรียนไปแล้ว หรือในบางเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนในชั้นตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สี่ นักเรียนสามารถถามได้นะคะ ครูจะตอบคำถามให้ ครูก็ขอฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจเรียน อย่าลืมกลับไปย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบ ครั้งนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะ